มันเป็นยังไง
กับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ กับกำนันสไตล์
วันศุกร์ลองขึ้นแท็กซี่พี่ว่าไม่ดีเลยน้อง อย่าหวังเรื่องซิ่งรถจอดนิ่งๆมิเตอร์เสื้อวิ่งอะไรวะสไตล์อย่างพี่แอร์เออไม่มีตุ๊กตุ๊กและดีลองใหม่จะลงก็กะกะเลยละน้องจ้ะ มาถึงทั้งทีต้องลองอย่างนี้สไตล์พี่ ไปไหนก็เก๋ทุกคนว่าเท่สไตล์นี้ เครื่องยนต์สุดแรงวิธีแต่แข่งมันต้องรถสาม อยากจะขอโชว์เมื่อคืนได้ร้อง ได้เบอร์โทร พี่ได้เบอร์โทร กำนันขอ สมัครได้ต้นโทรไม่ได้โม้ เราชื่อโจ เธอบอกฉันคืนนี้เจอกันเราต้องมาที่ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์
พบกับกำนันสไตล์
สุดยอด สุดยอด วันนี้ฮะวันนี้ฮะคุณชอนมีอะไรจะบอกอ่ะคุณชอนขอคุณชอนพูดหน่อยขอบคุณคุณชอนมากวันนี้เขาจัดงานขอเสียงปรบมือให้คุณชอนอีกที
อย่าลืมโค้ดด้วยอย่าลืมโค้ดนะ
โค้ดเลยครับผม ถ้าไม่มี เพื่อนผมคนนี้นะครับผมงานวันนี้แล้วก็งานทุกงานตั้งแต่งานที่หนึ่งก็ไม่เกิดนะครับผม
คุณโค้ดคุณโค้ด
หน้าตาก็เหมือนคนที่เต้นเมื่อกี้ใช่ไหมครับน้องชายเขาเองครับผม
คุณโค้ด
โอเคครับผมก็อย่างนี้แล้วกัน after party ผมไม่อยากให้ใครกลับเลยนะครับผมคิดซะว่าเหมือนมางานแต่งงาน แล้วมี after party
มี
ใครซื้อบัตรมามีบัตรตัวเป็นตัว S นะครับผมบางคนอาจจะมีเพื่อนใจดีซื้อ